วต่อไปค่ะคนที่เกิดวันพฤหัสพิมพ์5เข้ามาค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสพิมพ์5เข้ามาค่ะเรื่องร้ายและเรื่องดีของคนที่เกิดวันพฤหัสมีอะไรที่ไพ่อยากจะแนะนำไหมนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เปิดให้2ใบนะคะช่วงนี้นะเรื่องดีและเรื่องร้ายที่ไพ่อยากจะบอกคนวันพฤหัสพิมพ์5ได้เลยนะอาจารย์เปิด2ใบว้าวมีไพ่ดีอู้ ช่วงนี้วันพฤหัสดวงดีเหรอ อะไรก็แล้วแต่วันพฤหัสก่อนหน้านี้ปัญหาเยอะจุกจิก ได้ปรับได้เปลี่ยนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยจริงป่ะ จริงป่ะรู้สึกช่วงนี้ผ่านพ้นปัญหาคือไม่เชิงผ่านพ้นปัญหามันมีปัญหาเข้ามาให้แก้ให้ปรับให้เปลี่ยนตัวเองเยอะแยะมากมายเลยเป็นช่วงปรับเปลี่ยนถ่ายโอนตัวเองหรืออาจารย์มองว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงดวงเปลี่ยนของคนวันพฤหัส อะไรก็แล้วแต่ที่มันเคยติดขัดมีปัญหาไม่เข้าใจไม่ชัดเจน ก่อนหน้านี้นะต่อไปจะดีขึ้น มันเป็นไพ่ดีทั้งคู่เลยอ่ะพฤหัสพิมพ์น้อมรับคำทำนายมาเลยไพ่มันดีลูก มันไม่มีเรื่องร้ายเลยมันดีมากมันดีจึ้งเลย วันพฤหัสตื่นตอนเช้าไปใส่บาตรนิดนึงนะคะ อ่ะไพ่แหวนมาแล้วแปลว่าอะไรคะอาจารย์มีโอกาสที่จะได้เงิน ได้ของมีค่าใครรอคอยความรักอยู่มีโอกาสที่จะได้ มีโอกาสได้หยิบจับเงินก้อนมีโอกาสได้เงินได้ทองทำธุรกรรมได้รับการช่วยเหลือ คนโสดจะได้คู่ คนที่มีคู่มีโอกาสได้ตบได้แต่ง คนที่เกิดวันพฤหัสพิมพ์น้อมรับคำทำนายเข้ามาได้เลยไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเพราะมันดีมาก พิมพ์เข้ามานะลูกนะใครที่คิดว่า คำทำนายนี้เป็นของเราอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดแชร์ด้วยหนูจะแชร์ไปที่ไหนก็ได้แต่การแชร์คืออะไรคะอาจารย์มันคือการเปิดดวงว่าหนูเนี่ย รับคำทำนายนี้แล้ว ใครยังไม่แชร์ไปแชร์นะให้พ่อให้แพ่ให้พ่อให้แพ่ให้พ่อให้แม่ให้พี่ให้น้องนะจ๊ะขอบคุณสำหรับของขวัญค่ะ แม่นมากค่ะหนูขนลุกเลยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพรุ่งนี้นะวันพฤหัสตื่นเช้าไปใส่บาตรนะลูกนะเปิดรับสิ่งดีๆพรุ่งนี้วันพระด้วยพูดเลยการที่เรามาเจอกันนะมันไม่มีคำว่าบังเอิญเรามีบุญสัมพันธ์กันนะคะเราดึงดูดเข้ามาเป็นกัลยาณมิตรกันนะคะใครมีปัญหาอะไรอยากที่จะปรึกษาอาจารย์ไม่เปิดไพ่พิมพ์มาได้เลยนะเดี๋ยวอาจารย์จะอ่านให้ใครบอกอาจารย์ช่วงนี้หนูมีแบบนี้อาจารย์มีวิธีแนะนำหนูไหมอ่ะก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรนะน้องฟ้าส่งหัวใจให้ขอบคุณนะคะลูกขอบคุณนะ ใครส่งของขวัญแล้วเดี๋ยวรออาจารย์อ่านให้อาจารย์ขออนุญาตรัดคิวให้ผู้ที่ส่งของขวัญเป็นค่าครูให้อาจารย์ก่อนใครที่ยังไม่ได้ส่งของขวัญแต่สะดวกรออาจารย์จบวันอาทิตย์เดี๋ยวอาจารย์จะเปิดให้